นำไปอัดเป็นมวลสารพระผงได้ อันนี้ เดี๋ยว ตัวที่ทำอยู่นี่ อันนี้เป็นกากของน้ำมันว่านเคี่ยว มวลสารพระผงได้ เคี่ยวน้ำมันเสร็จแล้วก็ เอา
อืม
ตัวน้ำมัน
สถานที่เผาตัวยาอันเป็นมงคล
รวมว่านหลากหลาย ถอดเอาน้ำมันขึ้นแล้วก็ได้ใช้เป็นน้ำมันแล้วก็ เหลือกากก็เอามาเผา เผาเสร็จแล้วก็ไปทำเป็นมวลสาร พระผง
สาธุค่ะ
ตัวยอดเยี่ยมถ้ามันมีหาว่าน ได้ครบหมด มันหาไม่ได้ โดยมากแล้วจะไม่มีเลยแหละ ว่าน หรือสมุนไพรที่หามานี่หายาก เวลาเผาลงมาก็จะได้ประมาณนี้แหละ อัดเป็นผ้าผงไม่ต้องไปผสมเลยแล้วอัดขึ้นเลย อัดขึ้นเลย อัดขึ้นแบบนี้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปผสม อย่างอื่น ใช้แต่ขี้มูลสารตัวสมุนไพรนี้เลยแหละอัด ทางนู้นเขาก็เกลี่ย นี่
อืม
รู้สึกว่าขี้ฮากยาสมุนไพรที่เคี่ยวน้ำมันนี่ยังบ่ได้อัดจักผงมวลสารเลย
ค่ะ
อัดแต่ตัวอย่างอื่น แต่บ่ได้อัดจาก ขี้ฮากยาเลยจักเทื่อ ขี้ฮากยาที่เคี่ยวน้ำมันนี่ยังบ่ได้อัดจักเทื่อเลย
ค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ เขา
คันถ้าพระขาวอัดให้น่าจะได้หมดนี่แหละ
เรียกว่า <chuckles>
อย่างใดก็ดีบ่ต้องผสมอย่างก็อัดได้ตัวนี้มันมีจักผงขี้เถ้ามันมีเท่าเลยครับ
อืม ค่ะ
อัดเท่านี้เลยเนี่ยเจ้ามันสิได้จักองค์อันนี้
ค่ะ
รอให้มันไหม้ลงไปหมดก่อนได้ฮอดบ่10องค์
<laughs>
เบอร์ บ่ฮอดซ้ำเดี๋ยวนี้บ่ประมาณเด้อบุเบิ่งก่อน
ค่ะโอ้ยสักองค์สักองค์ก็เป็นบุญแล้วค่ะ องค์เดียวก็เป็นบุญค่ะ
มันสิขึ้นจักองค์อันนี้ เพิ่นเอิ้นว่าคู่ยา
ค่ะคู่ยาค่ะคู่ยาคู่ว่านยา
เวลาเผานี่ก็จะเยอะหมุนเกลียวเลยแหละ เพิ่นเอิ้นว่าหมุนเกลียวหมุนเกลียว ลมที่เยอะหมุนเกลียว เปลวเพลิงเปลวไฟมันสังเกตดีๆโลดจะเป็นกุย เป็นกุยมันจะเป็นหมุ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 น
ค่ะ
แล้วไป